ผม
เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยขอร้องเพลง Happy Birthday to you ขอบคุณค่ะ
Day to you เฮ้เฮ้
ไม่ใช่วันเกิดเตยหรอกค่ะเพราะว่า
อะไรคะ
เป็นวันเกิดของซุปตาป๋าพันปีเบิร์ดธงไชยนะคะวันนี้เลยเป็นวันคล้ายวันเกิดรู้ไหมอายุเท่าไหร่
ครับ น่าจะมี60กว่าๆแล้วล่ะผมว่า
60 พอดีเลยจ้า
สุดยอดซุปตาเมืองไทยเบิร์ดธงไชยครบรอบวันคล้ายวันเกิดอายุครบแซยิด60 ปีวันนี้พอดี ซึ่งกว่าป๋าเบิร์ดจะนั่งแท่นซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลของไทย ใครจะรู้ว่าเส้นทางชีวิตของเบิร์ดนั้นยากจนแล้วก็เกิดเติบโตในสลัมบางแควัยเด็กต้องพับถุงขายเรียงเบอร์ เพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวค่ะ แต่ด้วยความที่มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงป๋าเบิร์ดก็เลยเดินสายร้องเพลงประกวดตั้งแต่เด็ก ก่อนจะทำงานที่แผนกต่างประเทศของธนาคารกสิกรไทย สาขาท่าพระ ซึ่งโชคชะตานำทางสู่วงการบันเทิง เมื่อเบิร์ดเป็นพนักงานเปิดประตูดิสโกเทคในโรงแรมแอมบาสเดอร์แล้วก็พบกับผู้จัดละครไก่วรายุทธโดยชักนำก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดง ก่อนที่จะบังเอิญไปเจอผู้บริหารค่ายเพลง เต๋อเรวัตพุทธินันที่ห้องน้ำแล้วก็ถูกชักชวนให้ทำอัลบั้มกับแกรมมี่ก่อนที่ปี 2529 จะแจ้งเกิดกับการเป็นนักร้องเต็มตัวในอัลบั้มหาดทรายสายลมสองเราค่ะเบิร์ดธงไชยสร้างปรากฏการณ์ทำยอดขายเทปทะลุล้านตลับเป็นครั้งแรกของไทยในชุดบูมเมอแรง ก่อนจะสร้างสถิติใหม่ทำยอดขายทะลุ 5 ล้านตลับกับอัลบั้มชุดรับแขก แถมยังติด1ใน 3 ศิลปินที่มียอดจำหน่ายอัลบั้มสูงสุดตลอดกาลของเอเชียอีกด้วย ส่วนผลงานการแสดงนะคะป๋าเบิร์ดเล่นละครคู่กรรมเมื่อปี 2533 ในบทโกโบริคู่กวางกมลชนก ซึ่งก็มีเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของไทยถึง 40 เลยทีเดียวละค่ะชื่อเสียงของเบิร์ดธงไชยไม่เคยด่างพร้อย ไม่เคยมีข่าวขุดคุยให้เสียหาย ทั้งยังเป็นแบบอย่างแห่งความกตัญญูดูแลคุณแม่อุดมอย่างดีเยี่ยมจนถึงวาระสุดท้าย ทุกวันนี้นะคะก่อนที่เบิร์ดจะไปทำงาน ก็ต้องก้มกราบรองเท้าแม่ และรูปที่มีคำอวยพร ทั้งยังไม่เคยทอดทิ้งคนในครอบครัว ส่งเสียโอนเงิน แล้วก็ดูแลค่ารักษาพยาบาลให้พี่น้องทุกคนไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยละค่ะแต่เพราะความเป็นคนดังระดับประเทศ ก็เลยทำให้ป๋าเบิร์ดไม่สามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ ไม่เคยเดินห้าง กด ATM ไม่เป็น ถ้าอยากช้อปปิ้งก็จะไปที่ต่างประเทศ หรือมีคนซื้อหามาให้ และเพราะไม่ได้มีงานโชว์ตัวทุกวันเหมือนนักร้องคนอื่น ทุกเช้าก็เลยต้องร้องเพลงตัวเองเพื่อฝึกเสียงค่ะนอกจากรักครอบครัวแล้วนะคะ เบิร์ดธงไชยยังรักแฟนคลับมาก ของทุกชิ้นที่แฟนคลับมอบให้ไม่เคยทิ้ง ก็เลยต้องเช่าโกดังเพื่อเก็บของที่ได้รับมาค่ะจึงไม่น่าแปลกเลยนะคะว่าทำไมชื่อของเบิร์ดธงไชยแม็กอินไตถึงได้อยู่ในใจของคนไทยยาวนานถึง 35 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ขอให้พี่เบิร์ดมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
เพราะเตยเชื่อว่าแฟนๆ
อืม
ทุกๆ คนคนไทยทั้งประเทศ อยากจะเห็นพี่เบิร์ดเนี่ยสร้างความสุขให้กับแฟนๆ ต่อไป และที่สำคัญเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลขมากเลยจริงๆ
ครับผม
เพราะว่าไม่ว่าจะวัยไหนรุ่นไหนพี่ป้าน้าอาไปจนถึงคุณยายเขาก็ยังเรียกพี่เบิ
ครับ อืมอืม พี่เบิร์ดนะฮะพี่เบิร์ด
ร์ด แม่ฉันก็ยังเรียกพี่เบิร์ด
<laughs> ครับผม แล้วต่อไปใบเตยอายุเท่านี้ผมก็จะเรียกพี่ใบเตยนะฮะ
ไม่ต้อง
อืม
<laughs> คุณเป็นพี่ฉันอยู่แล้วไม่เกี่ยวกัน
เอาเหรอ โอเคโอเคโอเค <laughs> ยังไงขอให้พี่เบิร์ดมีความสุขมากๆนะครับ
ใช่